สวัสดีครับลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับ วันนี้พามา ไหว้พระ ที่ วัดพระญาติการาม ชาวบ้านก็เรียกว่า วัดพระญาตินั่นแหละครับ อยู่ที่พระนครศรีอยุธยา ที่วัดนี้ก็ เกจิอาจารย์ ชื่อดังก็คือเป็นหลวงพ่อกลั่น นะครับ เราเข้าไปกราบหลวงพ่อกัน สำหรับท่านที่เป็น สาย เครื่องรางของขลังนะครับ ก็จะรู้จักหลวงพ่อกลั่นเป็นอย่างดีครับ เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มากองค์หนึ่งใน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันนี้วัดอยู่ติดคลองครับแต่ไม่รู้เป็นคลองอะไร ฝั่งนู้นก็มีบ้านคนอยู่ ครับ ฝั่งของวัดก็ทำเป็น กันตลิ่งพัง แล้วก็มีทางเดิน ให้ เย็นสบายดีครับตรงนี้ ดูแล้วคงเป็นเขตอภัยทานเพราะว่า มี หม้อไหที่ให้อาหารปลา นี่ต้นอะไรเนาะ ไม่รู้จักเลย ไม่รู้ชื่อต้นอะไร ใครรู้จักก็ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ลุงถาไม่รู้จริงๆ ต้นไม้ริมแม่น้ำ ริมคลองเลยแหละ แต่ว่า ไม่ตายนะครับ ต้นแช่อยู่ในน้ำก็ไม่ตาย ดูร่องรอยแล้วเนี่ย น้ำคงขึ้นมาถึง ต้นรอยดำๆครับ แต่ต้นไม้ก็ยังไม่เป็นไร ต้นไม้ใหญ่ เยอะมากเลย ของอายุ นาน หลายปี หลายสิบปีครับไม่ใช่หลายปี นี่ก็เช่นกัน โบสถ์กำลังสร้างครับ ศาลากโบสถ์กำลังสร้างอยู่ ข้างหน้าโน้นครับ ใหญ่มาก น่าจะเป็นโบสถ์ครับ นี่เป็นโบสถ์ครับ เราก็มากราบพระกันก่อนครับ